ของฮั้วของสวนแบบอยู่ปลูกกินแบบบ้านๆค่ะพี่น้อง สะออนเนาะ ผักก็งามงาม บ้านหน้าบ้านเพิ่นดอกค่ะพี่น้อง สะออนเพิ่นปลูกกิน บ้านก็มีแต่นำสายทางนี่แหละจ้า ใกล้แล้ว ใกล้สิฮอดหม่องเลือกตั้งแล้ว หมาน้อยเต็มหนทาง บ้านหมู่บ้านน้อยๆ ยาวนำสายทางค่ะ สวัสดีค่ะ เบิ่งบรรยากาศค่ะพี่น้อง รอบๆโรงเรียน ฮะ ก็แม่ละว่าสิย่างเอาว่าซั่น บ่
บ่ไปเลย
มายายเอามาเด้อ ยายพิมพ์เอามาไป
เออ มันจะไป
เออ คันซั่นแม่จะย่างผู้เดียวเด้อ เอาไปบ้านยายพิมพ์จะข้าวก่อน หน้าโรงเรียน
พุ่นไปละ
มาฮอดเฮือนพี่สาวจ้าพี่น้อง ใกล้ชิดแล้วเลยมาเล่นนำพี่สาว รีวิวให้เบิ่งเลาะๆบ้านจ้ะพี่น้อง
เสียบไฟกิน เสียบน้ำกินกาแฟ
เสียบน้ำกินกาแฟ โอ้ แม่นอยู่ยายอยาก กินข้าวอิ่มแล้วหรือคะ
อ๋อจ้ะ เรียบร้อย
บ้านพี่สาวจ้ะพี่น้อง ข้างในก็มีแต่ป่าหน่อไม้ ป่า ลงไปพุ่นกับป่าเห็ดจ้ะพี่น้อง ป่าเห็ด ป่าอ้อย ถ้าเฮาเก็บเห็ดก็ไปทางพุ่นล่ะค่ะ ไปลงไปพุ่นล่ะ ยายต่อมรีวิวให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ บ้านพี่สาวเพิ่น โอ้ เพิ่นต่อออกมาดีอยู่ตัวเนี่ย ต่อออกมาดีตัวนี่ยาย นี่ก็หลังบ้านค่ะพี่น้อง คือดีแท้ ต่อหม่องนี่ดีตัวน่ะยาย มันก็เลาะหัวก็ลงไปพุ่นก็เป็นป่าเห็ด มันก็เป็นคุ้มบ้านนาดีค่ะ คุ้มบ้านนาดี เบิ่ง เนี่ยค่ะ บ้านนอกเฮา พี่อ้ายลาวกำลังสิเฮ็ดยา เพิ่นนั่น ผักเขียก็ห่อคั่นใส่บักขาม พี่อ้ายเพิ่นเฮ็ดยา แก้แอลกอฮอล์ เออ แก้แอลกอฮอล์ หมากเล็บแมวค่ะพี่น้อง มากินหมากเล็บแมวนำกันเด้อค่ะเด้อ เล็บแมวมันบ่พี่อ้าย คือหน่วยใหญ่ดีแท้หึ
เล็บแมว
ผู้ใดเก็บมาเนี่ย เปรี้ยวปาก มาเด้อค่ะ มาเด้อ กินอันนี้นำยายต่อมค่ะพี่น้อง หมากเล็บแมว ลาบปาก <laughs> บ่ได้กินโดนแล้ว เปรี้ยว เปรี้ยว หวานหวานค่ะพี่น้อง หมากเล็บแมว วิถีชีวิตบ้านๆ เฮาเนาะค่ะเนาะ เอาละค่ะ คลิปนี้ยายต่อมก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้อง รีวิวให้เบิ่งแบบวิถีชาวบ้านเฮา ให้พี่น้องเบิ่งค่ะ อันนี้บ้านพี่สาวค่ะ มาเล่นนำเอื้อย ทางนี้ก็หน้าบ้าน ฝั่งตรงข้ามก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยว แต่เพิ่นบ่ขาย เพิ่นหยุดขายค่ะพี่น้อง เลยบ่ได้กิน คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง คิดฮอดคิดถึงสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ สุขภาพ ให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะเด้อ เว้าผิดค่ะ <laughs> เว้าผิดเว้าถูก สวัสดีค่ะ ร่ำรวย ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงนะคะ อยู่ดีมีแฮง แคล้วคลาดปลอดภัยกันเด้อค่ะเด้อ สุผู้สุคนค่ะ